ตั้งใจฟังโอวาทกันนะ ทบทวนโอวาท วัดปากน้ำภาษีเจริญวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดปากน้ำภาษีเจริญ สถานที่ทำวิชา สู้รบปรบมือกับพญามาร พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เมื่อมาเป็นเจ้าอาวาส ปกครองวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านก็เป็นทั้งครูและนักเรียน เป็นครูคือสอนสมาธิไปด้วย แล้วก็มีผู้บรรลุธรรม เข้าถึงพระธรรมกายเพิ่มขึ้นอีกมากมาย เป็นนักเรียนคือท่านก็ศึกษาค้นคว้าวิชาธรรมกายต่อไปด้วย จนกระทั่งพบเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ของท่าน และทีมงานของท่าน ที่ท่านจะต้องลงมาเกิด มาทำหน้าที่ที่สำคัญ ที่จะมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ที่จะไปขจัดต้นตอของกิเลสอาสวะ ให้หมดสิ้นไป ตรวจตรามองกันเรื่อยไป ศึกษาไปเรื่อย โดยเข้ากลางของกลางไปตามลำดับ ในที่สุดก็รวบรวมธาตุธรรมพิเศษ ที่มาเกิดเพื่อการนี้ ที่จะศึกษาค้นคว้าวิชาธรรมกาย รวมกันได้เป็นกลุ่มเป็นก้อน ตั้งแต่ท่านอายุได้ สี่สิบเจ็ด ปี ก็เริ่มที่จะทำสงครามภายใน ซึ่งเป็นสงครามที่แท้จริง เป็นสงครามที่ไม่ได้ใช้ศาสตราวุธยุทโธปกรณ์ ไม่มีการพลัดพราก มีแต่ความสุขและความบันเทิง ทุกขั้นตอนของการทำสงครามที่แท้จริง กับกิเลสอาสวะ และพยามารภายใน ศึกษาค้นคว้ากันเรื่อยไป โดยแบ่งเป็นสองกะ กลางวันหกชั่วโมง กลางคืนหกชั่วโมง ค้นคว้ากันเรื่อยไป จนกระทั่งถึงยุคที่คุณยายอาจารย์ของเราได้มีส่วนอย่างสำคัญ ในการได้เข้าสู่สมรภูมิรบที่แท้จริง รบกันด้วยธรรมาวุธ ด้วยธรรมกาย ไม่มีการสูญเสียใดๆทั้งสิ้น นอกจากบุญบันเทิง มีความสุขทุกขั้นตอนเรื่อยไป กระทั่งเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง ที่เกิดการรบราฆ่าฟันกันไปทั่วโลก ท่านก็ศึกษาค้นคว้ากันไปด้วย แก้ไขทุกมนุษย์ไปด้วย ศึกษาไปค้นคว้าไป แก้ไขไม่ให้มนุษย์รบกันเอง เพราะว่า มนุษย์ไม่ได้รู้ว่าเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต ถูกเขาจับปั่นเป็นจิ้งหรีด ให้กัดกัน โดยเอากิเลสอาสวะมาบังคับ และก็บดบัง ไม่ให้รู้เป้าหมายชีวิตของตัวเอง ไม่ให้รู้ว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน ไม่ให้รู้เรื่องราวว่า จะต้องมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมด้วยกัน ให้รบกันไปอย่างนั้น ท่านก็พยายามแก้ไขเหตุในเหตุกันเรื่อยไป โดยทำทั้งกลางวันและกลางคืน มีทีมงานซึ่งเป็นทาสธรรมพิเศษอยู่จำนวนหนึ่ง ทั้งอุบาสิกาและพระเณร ให้ประกอบวิชาธรรมกายกัน คุณยายอาจารย์ของเรา ท่านก็เป็นหนึ่งในนั้น ท่านเป็นหัวหน้าเวรขาดรู้ ซึ่งจะต้องเป็นผู้ รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องเหตุผล ที่จะตอบกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ซักถาม ตามหลักวิชา ทั้งหยาบและละเอียด หยาบก็ถามเกี่ยวกับเรื่องสงครามโลก ละเอียดก็สงครามภายใน ก็แก้ไขกันไปจนกระทั่งสงครามโลกสงบลง คุณยายของเรา ได้รับการยกย่องจากปากของพระเดชพระคุณหลวงปู่ว่า เป็นหนึ่งไม่มีสอง คือสู้อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว โดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดเลย มุ่งไปสู่ที่สุดอย่างเดียวเท่านั้น พูดครั้งเดียว มีพยานที่เป็นหลักฐานหลายท่าน รับรองในคำพูดของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งคุณยายท่านก็รับฟังด้วยใจที่เป็นปกติ การศึกษาวิชาธรรมกาย เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้ง จิตต้องบริสุทธิ์และไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้ง ไม่เกาะเกี่ยวกับเรื่องคนสัตว์สิ่งของ จึงจะไปรู้เรื่องราวทั้งสิ้นเหล่านี้ได้ เพราะเรื่องราวเหล่านี้นี่มันเหลือวิสัย และยากต่อการเข้าใจ ด้วยวิธีการให้เหตุผลธรรมดา หรือจะไปหาหลักฐานอ้างอิง หรือจะใช้ความนึกคิดด้นเดาเอานั่นน่ะไม่ได้ แล้วมันเป็นสิ่งที่นอกเหนือจาก นักการศึกษาพระพุทธศาสนา หรือปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาได้ศึกษาค้นคว้า เหมือนใบไม้ในป่าประดู่ลาย ซึ่งสมัยหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านกอบใบไม้มากำมือหนึ่ง ถามพระภิกษุว่า ใบไม้ในกำมือกับใบไม้ในป่าประดู่ส่วนไหนมีมากกว่ากัน ภิกษุก็ตอบว่า ใบไม้ในป่าประดู่มีมากกว่าใบไม้ในกำมือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า สัพพัญญุตญาณของเรานั้น รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในสรรพสัตว์ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งปวง โดยไม่มีขอบเขตจำกัด แต่ว่าสิ่งที่เราเอามาสอนเธอนี่เพียงนิดเดียว เพื่อเป็นทางหลุดทางพ้นจากกิเลสอาสวะ จากภพทั้งสาม จากกฎแห่งกรรม เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งเท่านั้น วิชาธรรมกาย เหมือนใบไม้ในป่าใหญ่ ซึ่งปราชญ์ในทางพระพุทธศาสนานั้น ไม่ได้ให้โอกาสกับตัวเองในการศึกษาธรรมปฏิบัติ ให้มันลึกซึ้งขึ้นไป ก็ยากต่อการที่จะเข้าใจ แม้แต่นักวิชาการทางพระพุทธศาสนาในระดับโลก เมื่อไม่ได้ให้โอกาสตัวเองศึกษา ก็ยากที่จะเข้าใจในสิ่งนี้ได้ เพราะฉะนั้น คำว่าวิชาธรรมกาย จึงรู้กันอยู่ในขอบเขตจำกัด สำหรับธาตุธรรมที่พิเศษ คือในโรงงานทำวิชาเท่านั้น นอกนั้น ก็รู้แต่เพียงว่าธรรมกาย คือพระรัตนตรัยภายใน เป็นที่พึ่งที่ระลึก ไปนรกก็ได้ ไปสวรรค์ก็ได้ แม้ไปนิพพานก็ยังได้ ไปนรกสวรรค์ไปจับมือถือแขนสัตว์นรกหรือชาวสวรรค์ได้ ไปพูดจาโต้ตอบกันได้ ญาติบิดามารดา ปู่ย่าตายายไปตกนรก พระธรรมกายไปช่วยได้ ด้วยอานุภาพพระธรรมกายที่ไม่มีประมาณ นี่คือสิ่งที่ทุกคนที่อยู่นอกโรงงานทำวิชา เข้าใจได้เพียงแค่นี้เท่านั้น แต่ลึกซึ้งไปกว่านี้น่ะ ก็รู้กันในขอบเขตจำกัดจริงๆ วิชาธรรมกายนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะเอาชนะพญามารได้ ที่จะทำให้สันติสุขและสันติภาพของโลกที่แท้จริง บังเกิดขึ้น นอกเหนือจากนี้แล้ว สันติภาพของโลก และสันติสุขที่แท้จริงของโลก ไม่อาจที่จะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆทั้งสิ้น สุดท้ายนี้ ด้วยบุญที่ทุกคน ได้มาพร้อมใจกัน ประกาศคุณบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เดินธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมาร ด้วยความเคารพเลื่อมใส ก็จะทำให้เราได้รับอานิสงส์ ทำให้เกิดในตระกูลสูง จะเป็นผู้ที่ได้รับการเคารพนับถือกราบไหว้ จะเป็นที่ยกย่องของมหาชน เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย กิตติศัพท์อันดีงามของเรา จะฟุ้งขจรกระจายไปทั่ว เราจะได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย จะเป็นผู้มีศรัทธาตั้งมั่น เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล จะได้มนุษย์สมบัติอันเลิศ ถึงพร้อมทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ จะมีสมบัติตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ ในภพชาติที่มาบังเกิด เมื่อมีทรัพย์แล้ว ก็จะไม่ตระหนี่ จะมีโอกาสได้ทำบุญ ในบุญญาเขตอันเยี่ยม กับทักขิไณยบุคคล จะมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป และก็จะได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน โดยเร็วพลันเทอญ
สมถวิปัสสนาสองอย่างนี้ เป็นธรรมอันสุขุมลุ่มลึกในทางพระพุทธศาสนา ผู้พูดนี้ได้ศึกษามา ตั้งแต่บวช พอบวชออกจากโบสถ์แล้วได้วันหนึ่งรุ่งขึ้นวันนึงก็เรียนทีเดียว เรียนสมถะทีเดียว ไม่ได้หยุดเลย จนกระทั่งถึงบัดนี้ บัดนี้ทั้งเรียนด้วยทั้งสอนด้วย